เอกราชจะร้องก่อนแล้วเจ้าร้องตัวที่สอง
เพลง
อะไรนะ
เขียน
ร้องไปแล้ว ร้องร้องไปแล้ว
จริงใจมากพอหรือเปล่าที่จะมาขอใช้คำว่าเรา กับผู้สาวดินดินคนนี้ แน่ใจแล้วหรือว่านี่คือหนึ่งเดียวที่มี ลองปรึกษาหัวใจอีกที เราพร้อมจะอยู่ตรงนี้หรือยัง อย่าให้ความหวังถ้ายังไม่พอ อย่ารอให้รอถ้ามีหลายทางบอกกันบ้าง อย่าขอเพื่อรอวันที่ ถึงไม่ใช่เจ้าหญิง ในยา ก็อยากให้เธอ ชีวิตจริง คนที่แสนดีกับใจ คนที่รักเราได้ทุกสิ่ง ไม่ต้องยอมให้เป็นเจ้าหญิงแค่เป็นตัวจริง ในใจของเธอก็ พอ เส้นทางเงาเงา เคยเจอแต่เงารังผ่านก็คงหวังในใจไม่นานหรือความหวังแค่การให้ รอ มันเหนื่อยรู้ไหมกับการคบคนที่ใช่ไม่พอ ก่อนจะบอกให้หวังให้รอ ลองนับคนในใจอีกครั้ง อย่าให้ความหวังถ้ายังไม่พอ อย่ารอให้รอถ้ามีหลายทางบอกกันบ้าง อย่าขอเพื่อรอวันทิ้ง ถึงไม่ใช่เจ้าหญิง ในยา ก็อยากจะเจอ เจ้าชายในชีวิตจริง คนที่แสนดีกับใจ คนที่รักเราได้ทุกสิ่ง ไม่ต้องยกให้เป็นเจ้าหญิง แค่เป็นตัวจริง ในใจของเธอก็พอ
โนตกไปทอง
หรือใช่แกล้งลืมทางเคยแวหรือใช่แกล้งลืมทางเคยแวรถอาหารแซ่บแท้ที่เคยย่องว่านัวตัวจะจ่อพ่อให้แต่มองทาง
เออ
ตัวจะจ่อพ่อให้แต่มองทางหรือฮัก หรือฮักเฮามาจาก
ตัวจ่อจ่อเพราะให้แค่มาจัง
หลาล้ำบ้านเนี่ยเขาขี้ปานใด
บ่ได้ทำนองก็ซื้อเขาเอิ้นแล้วบ่ได้ทำนองซื้อลูกแม่ก็บ่ได้
ลำเพลินนั่นนี่
แม่นั่นเป็นลำเพลินได้นี่ลูกลำเพลินได้นี่
เป็นลำเพลิน ลำเพลินนั่นนี่
ลำเพลินได้นี่ลูก
ลำเพลินนั่นนี่
เออ มันเป็นลำเพลิน นี่ถ้าเกินมันอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นลำเพื่อน
และสาวลำตะคองยังคอยอายรถกายทางกังกบสอง
ลงมวนนี่เดี๋ยว
และพี่ชายเอ๋ยเคยกินข้าวห่วมน้อง มองผิวน้ำที่ฟังทาง และอายไปหักห่างสร้างบ่อแน่แค่นอกคนเออเออ
สร้างบ่แน่
ไหลแล้ว
แค่นอกคนละ
และสาวลำตะคองยังคอยอาย ลดกายทางกังกบสอง และพี่ชายเอ๋ยเคยกินข้าวห่วมน้อง มองผิวน้ำอยู่ฝั่งทาง และอายไปหักห่าง สร้างบ่อแน่แค่นอกคนเออเออเออ และอายไปหักห่างสร้างบ่อแน่แค่นอกคนเออเออเออ เออ
อืม
และอายไปหักห่างสร้างบ่อแน่แค่นอกคนเออเออเออ เออ
เอออย่าไปสิล่ะ
กันกัน
เอ้ย
มึงหนาวกัน
และอายไปหักห่าง สร้างบ่อแน่แค่นอกคนเออเออเออ
เออนี่ละ นี่ละเออ ลงสันสานเออ
วันนี้ไปใส่ดนตรีบ้างไหนก่อน วันนี้ไปใส่ดนตรีบ้าง เขาเราบ่
เออ เอาไหมเอาเอาได้แล้วได้แล้ว
นี่มาใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
และอายไปหักห่าง สร้างบ่อแน่แค่นอกคนเออเออเออ
เออ ซ้ำนี่
เออ
ซ้ำนี่แหมเอาซ้ำนี่
ว่าให้มันจำได้
เออ ก็ต้องต่อไปอีก
ว่าให้มันคล่องปาก
เอาว่า
มันถ้าบ่หาลาเกินได้แล้วมันก็สิมาฆ่ามองนี่อีกได้ป่ะเนี่ย
ได้
มองล่
ลำและสาวลำตะคองยังคอยอาย ลัดกายทางกังโกบสอง และพี่ชายเอ๋ยเคยกินข้าวห่วมน้องมองเที่ยวน้ำอยู่ฝั่งทาง และอายไปหักห่าง สร้างบ่อแน่แค่นอกคนเอ เออเออเออ
เอ้ย
สร้างว่าส
จะฟ้อง
เอาไหม และสาวลำตะคองยังคอยอาย
เออ
รถกายทารถกายทางกังโกบสอง และพี่ชายเอ๋ยเคยกินข้าวห่วมน้องและพี่ชายเอ๋ยเคยกินข้าวห่วมน้อง มองหิวน้ำอยู่ฝั่งทาง และอายไปหักห่าง สร้างบ่อแน่แค่นอกคนเออเออเออ
เออ
เดี๋ยวก็ได้
เดี๋ยวก็ได้ว่าหันยังว่าได้แล้วว่าหัน
นี่คือผู้สวนหลาน
เอาเป็นผู้ยิ่งขี้ผู้ยิ่งแหม
ได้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 ว่าได้ว่ามวนคืออย่างเดียว